พันธุกรรมที่ผิดแผกหรือ mutant กลายพันธุ์มีดวงตาอยู่ในปากของตัวเองเวลามันจะกินอะไรเนี่ยมันต้องอ้าปากต้นไม้ที่รูปร่างราวกับมนุษย์ลักษณะของมันก็เหมือนกำลังแบกอะไรสักอย่างสังเกตนะไอ้นี่ไม่ใช่ขนเต่านะทุกคนแต่มันคือพืชหญ้าสาหร่ายสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะคุณอาจจะไม่เคยเห็นอะไรที่มัน Amazing ขนาดนี้นะครับของต่างๆหรือเรื่องราวธรรมชาติ Amazing ที่จะทำให้คุณเห็นแล้ว คุณก็จะตกใจประมาณนี้นะ <laughs> ก่อนไปนะครับสำหรับใครที่เป็นสายรักธรรมชาติหรือชอบธรรมชาติกดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยกดติดตามไว้แล้วไปดูกันเลยขอค่าเข้านิดนึงนะอันนี้หลายคนอาจจะเคยรู้แล้วนะครับเขาบอกว่าความลับของโมอายหินยักษ์ที่เกาะอีสเตอร์มีร่างกายอยู่ด้านล่างเมื่อทีมสำรวจเขาทำการขุดลงไปก็จะพบร่างแบบนี้เฮ้ยจริงๆตรงนี้อาจจะยังไม่มีดินมากขึ้นขนาดนี้หรือเพราะอะไรก็ตามผมไม่แน่ใจว่าเหตุผลอะไรใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับแต่มันมีตัวอยู่จริงๆมีรถก่อนคริสตศักราช 4,000 ปีทำด้วยไม้โอ๊กทั้งต้นใช่แหละครับล้อก็เป็นไม้โอ๊กผมเดาได้เลยว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการยางรั่วอย่างแน่นอนอย่างมากก็แค่สั่นกรึกกรึกหรือแบบไปแบบไม่ตรงอ่ะก็กรึกก็กรึกไปเรื่อยแต่ว่ามันเป็นการแก้ solution ที่ดีนะครับเพราะว่ายุคหินมันคืออะไรก้อนหินเขาทำจากก้อนหินมันหนักมากอันนี้ก็จะเบาขึ้นแล้วมาก็จะเข็นไปได้ไกลขึ้นอะไรอย่างงี้ป่าวะมีหนอนที่มี spike โผล่มาจากด้านหลังนะครับหน้าตามันเหมือนกับปีศาจที่โผล่มาจากนรกแต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อมันลอกคราบมันจะกลายเป็น moth ตัวที่มีตาขาวๆเวลาเราส่องไฟใส่มันผีเสื้อกลางคืนอะไรแบบเนี้ย feeling ประมาณนั้นนะครับแต่ตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขากลัวนะทุกคน <laughs> มันหลอนนะครับ moth มีต้นไม้ที่รูปร่างราวกับมนุษย์ซ่อนอยู่ในป่าเบาขานที่ประเทศบัลแกเรียครับผมลักษณะของมันก็เหมือนกำลังแบกอะไรสักอย่างถ้าเกิดที่ประเทศไทยผมว่าต้องมีผ้าขอหวยกันบ้างมันต้องมีแน่ๆคือเขียนใบหวยแป้งเปลื้องนี่เต็มรับรองไม่ได้อยู่สุขแล้วครับต้นไม้ต้นนี้เครื่องทำวัฟเฟิลบางเครื่องสามารถเพิ่มความสนุกได้ด้วยการทำวัฟเฟิลให้กลายเป็นรูปเลโก้ยามเช้าก็จะอร่อยได้เลยทันทีแต่ผมคงไม่อยากเล่นถ้าเกิดว่ามันโดนพวกอะไรเหนียวๆราดด้านบนแล้วนะครับก็จะมีความสุขขนาดไหนในการกินอาหารเช้าอย่างนี้วะเนี่ยมีเต่ารูปร่างประหลาดนะครับถูกค้นพบมีอายุ 80 ปีที่รัฐเท็กซัสสังเกตนะไอ้นี่ไม่ใช่ขนเต่านะทุกคนแต่มันคือพืชหญ้าสาหร่ายแอบน่ากลัวนิดๆน่าจะเป็นคุณตาแล้วปะเต่ามีอายุประมาณ100 กว่าปีนะครับตัวนี้ 80มันเจอโรคมากี่อย่างแล้วเนี่ยมีหมอดชนิดหนึ่งเมื่อมันลอกคราบออกมามันจะกางปีกด้านหลังขึ้นก่อนและมีลักษณะคล้ายๆกับงูเพื่อปกป้องตัวเองจากนักล่าต่างๆทุกคนดูมันเหมือนงูขนาดไหนถ้าผมเห็นไกลๆผมจะไม่เข้าไปใกล้งูมาตัวเดียวนี่ยังกลัวเลยนะครับนี่โผล่ชะโงกหน้ามา2ตัว แอบหลอนมีบันไดเหล็กหนึ่งอันถูกทิ้งไว้ในบ่อออนเซ็นหลังจากนั้นเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปคราบหินปูนต่างๆที่ลอยขึ้นมากับไอน้ำเกาะอยู่ทั่วเต็มราวบันไดและเกิดเป็นบันไดหินสุดยอดมากเพราะรู้สึกเดียวกับรากต้นไม้ที่เราเอาอะไรไปแปะข้างๆไว้แล้วหลังจากนั้นมันค่อยๆโตซ้อนกันขึ้นมาทุกคนแต่นี่เป็นก้อนหินนะเว้ยโตโดยธรรมชาติที่แท้จริงทุกวันนี้น้ำออนเซ็นน่าจะละลายหายไปหมดแล้วนะครับแต่ยังมีความชื้นอยู่มันก็เลยลอยๆขึ้นมาสังเกตหินรอบๆเนี่ยโอ้โหอยากคิด มีสมุดสอนการเย็บผ้าอยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งค้นพบว่ามันสร้างตั้งแต่ปี 1833 ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดมากในการเย็บผ้าให้ดูเป็นตัวอย่าง อาจจะเป็นหนังสือเรียนหรืออะไรแบบนี้ ถักชุด ถัก knitting มีหลายอย่างมากนะครับ นี่ก็คือหน้าตัวอย่างของหนังสือเล่มนั้น และมันดูสวยมากทุกคน เหมือนเสื้อผ้าตุ๊กตา คือทำแล้วเหมือนจริงมาก นี่คือภาพของเป็ดแมนดารินที่มีสีที่หายากสุดๆ สังเกตด้านล่าง ผมไม่มั่นใจว่าน่าจะเป็นเครื่องติดตามหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่สีสวยแล้วก็หายากอาจจะเป็นที่ต้องการของคนที่เขามีความโลภนะ ก็มีแท็กอยู่ที่ด้านล่าง ถ้าเทียบดูนี่ สีราวกับว่ามันเป็นพวกนกแก้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมาเลี้ยงไง มีวัดมังกรอยู่ที่ประเทศไทย สูง 80 เมตร เอ้าที่ประเทศของเรานะครับ มีสิ่งของที่น่าสนใจที่ต่างชาติเขายอมรับนับถือ ใครเคยไปฝากคอมเมนต์หน่อย ผมเคยเห็นแต่ผมไม่เคยไป เกิดเป็นคนไทยต้องไปสักทีหรือเปล่า มีใยแมงมุมที่เหมือนกับมุ้งสาดอยู่ทั่วทุ่ง เพราะว่าแมงมุมต้องการหลบน้ำช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ สภาพออกมาก็เลยเป็นแบบนี้ แอบหลอนๆ ถ้านี่ทำมาเพื่อดักแมลง แมลงตกลงมาเมื่อไหร่ ไม่ต้องห่วงว่ามึงจะรอด ตายแน่นอน แล้วคุณคิดว่ามีกี่ตัวด้วย ประเด็น ขนาดนี้มึงจะยึดครองโลกหรือไง นี่ออสเตรเลียนทาวน์นะครับทุกคน ภาพนี้ไม่ใช่ภาพที่เห็นกันได้ง่ายๆ องค์ประกอบของมันคือ มีควันจากปล่องภูเขาไฟ มีภูเขาไฟระเบิด มีเมฆครึ้มฝนอยู่ด้านบน หลังจากนั้นก็มีฟ้าผ่าลงมาตรงกลาง ซึ่งเป็นภาพที่ช่างภาพถ่ายไว้ได้พอดีราวกับว่าจะเกิดลางร้ายเกี่ยวกับโลกใบนี้ แต่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยในโซนนั้นนะ แต่ไม่ใช่จะเห็นกันได้ง่ายๆ อาจจะไม่มีคนถ่าย แต่ช่างภาพคนนี้เขาแค่กล้องไว้ได้ เจ๋ง กบตัวหนึ่งเกิดมาด้วยพันธุกรรมที่ผิดแผกหรือ mutant กลายพันธุ์ มีดวงตาอยู่ในปากของตัวเอง เวลามันจะกินอะไรเนี่ยมันต้องอ้าปากเพื่อจะได้เล็งให้เห็นว่า เอ๊ะตรงนู้นคืออะไร เอ๊ะตรงนี้คืออะไร ใช่ครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน แอบสงสารน้องนะ แต่ว่าการกลายพันธุ์มีอยู่ได้เรื่อยๆ เอาง่ายๆ เราเห็นเชื้อไวรัสอะมันกลายพันธุ์กันได้ง่ายมากนะครับ มันจะมีให้เราได้เห็นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเรื่องราวการกลายพันธุ์ ยกเว้นมนุษย์เนี่ยแหละที่จะเป็น mutant นะ <laughs> ดูการ์ตูนมากไปหินรูปร่างเหมือนกับ mushroom อยู่ที่แอลจีเรีย ถูกลมพัดที่ด้านล่างนะครับ แล้วด้านบนคือมันแข็ง ผมไม่มั่นใจ น่าจะเป็นลมระดับพื้นดิน พัดผ่านจนมันมีขนาดอยู่แค่นี้ พี่เขายังกล้าไปดันอีกเหรอ ถ้าเป็นผมนี่ผมไม่กล้านะ คือไม่รู้จะแตะแล้วมันแตกเมื่อไหร่อะถ้าเกิดโค่นลงมา น่าจะเป็นคนที่มีแสงเข้าตัวเยอะมากๆเลยนะครับ ข่าวก็จะเล่นแบบว่าลุงบังเป็นคนดันจริงหรือไม่จริง หรือมีนักท่องเที่ยวที่พาไปแล้วไปดัน มีนกที่นิวกินี รูปร่างหน้าตาตัวเป็นสีดำ ตาเรืองแสงสีขาว สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับ คือมันกำลังลำแพนเพื่อเรียกคู่ของมัน ถ้าผมอ่านไม่ผิด เขาน่าจะเรียกกันว่า Vogelkop เอกลักษณ์ของมันเนี่ย มองไกลๆเนี่ยก็รู้เลยทันทีว่าเป็นมัน คงไม่มีสิ่งใดบนโลกแล้วล่ะหน้าตาเหมือนกับเอง นอกจากเอเลี่ยนที่บุกมาอีกรอบ หรือว่านกนี่คือเอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่บนโลกเรามายาวนานแล้วสินะ ภาพนี้คือจินตนาการของคนสมัย 1892 นะครับว่าอนาคตมนุษย์จะสามารถบินได้ยังไง ปัจจุบันนี้เราก็รู้คำตอบกันอยู่แล้ว เรามาจากอนาคต ซึ่งคนสมัยก่อนก็คงอยู่ไม่ทันปัจจุบันนะครับ คือมีไอพ่นมีเครื่องบิน อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นปีกนกแบบเนี้ยแต่ว่าจินตนาการมันสามารถ drive เราให้ไปสู่สิ่งนี้ได้ เรื่องหลังจากนี้จะเริ่มเบาๆนะทุกคน แต่ว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นและมันรู้สึก Amazing ภาพ Time Lapse ที่ทำให้เราเห็นว่าพี่แกไปดัดฟัน ดูกันให้ดีทุกคน ผมเห็นแล้วเสียวมาก คือฟันมันจะหายไปซี่หนึ่งผมนึกว่าจะใส่ฟันปลอมนะครับ ทุกคนกำลังคิดอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วมันผิด คือเขามีฟันซ่อนอยู่ด้านบนอีกอันหนึ่งทีมแพทย์ก็ได้ทำการดึงและพยายามยึด ผมไม่แน่ใจว่าต้องดึงสักกี่ปีนะ อาจจะเป็นเวลาที่นานมากนะครับ แต่ภาพมันทำให้เห็น process ทั้งหมด คือดึงฟันทั้งอัน ดึงออกมาเลย หลังจากนั้นค่อยๆ ดึงมันลงมาด้านล่าง แล้วก็บิดมัน เหมือนฟันปลอมอะทุกคน สุดท้ายครับ Happy Ending เราก็ได้ฟันที่สวยงาม มีคนคิดกลไก genius ที่ทำให้เครื่องตัดหญ้าธรรมดากลายเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบอัตโนมัติ ให้มันวิ่งวนหมุนไปตามเชือกและเชือกค่อยๆสั้นลง รถก็จะค่อยๆวิ่งเข้ามาใกล้จุดศูนย์กลางมากขึ้น นี่วิทยาศาสตร์ผสมมาไม่จำเป็นต้องระบบอัตโนมัติ เราใช้ระบบความคิดของเราอะแล้วมันทำได้เกลี้ยงดีนะครับแต่ต้องเคลียร์อะไรแข็งๆด้านล่างก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวรถพลิก มีหอยทากทะเลที่หน้าตาราวกับมังกรหน้าตามันสวยมาก อย่านะครับ ผมว่าต้องมีคนอยากจะเลี้ยงมันอย่างแน่นอน แต่ลักษณะสีสันสดใสขนาดนี้ต้องมีพิษอย่างแน่เลย สีมันเรืองแสงด้วยนะ เหมือนปีศาจ มีนกที่กำลังเล่นกล้อง อันแน่ <laughs> นี่ไม่มีอะไรเลย เอามาให้น่ารักน่ารักนะครับเป็นการตัดเลี่ยนสำหรับคลิปที่แบบว่าจริงจังเกินไป เล่นกล้องวงจรปิดเฉยเลย นกฮูกเหมือนแมวนะ มีบางอย่างกำลังลอยอยู่บนน้ำซึ่งเดี๋ยวเขาจะเฉลยให้ดูว่าคืออะไร ไม่ใช่จระเข้นะทุกคน แต่เป็นน้อง เฮ้เฮ้ไปดูอะไร <laughs> เจ้าอะไรอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวเข้ามาอยู่กับฉันได้ไหมกำลังชิล น้องคือตัวอะไรครับ เป็นบีเวอร์หรือเป็นตัวนาค ผมไม่แน่ใจ ใครรู้ชื่อฝากคอมเมนต์ด้วยนะ นี่แหละครับทุกคนก็คือคลิปของสิ่ง Amazing ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเพิ่งเคยเห็นอะไรครั้งแรกฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อติดตามคอนเทนต์แนวนี้ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ